สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมครับ บ่าววีครับผม อยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มาครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ได้ป่นปลาซิวแก้วครับพี่น้อง ป่นแห้ง เขาเจ้าตากแดดนะครับ ตากแดดแล้วปุ๊บ เฮาเอามาทอดสิเหลืองๆ จักหน่อยแล้วมาป่นตำใส่บักพริก ใส่เครื่อง ใส่หอมกระเทียมนะครับ เป็นป่นแห้งๆ กินกับอันนี้ครับพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาเลยช่วงนี้กำลังหลาย เบิ่งครับ ข่าอ่อนครับพี่น้อง ข่าอ่อนหลายหลายเนี่ยเบิ่งเนี่ย เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง กินกับข่าอ่อนแซ่บๆ มีผักนางอ่างหญ้าอาญะ มีบักเขือ บักถั่ว แล้วก็มีมะระขี้นกมาแกมนำ มาครับ ป่นแห้งๆ ครับพี่น้อง พอได้ยุบ ได้โยได้ย้อน นะครับ ข่าอ่อนก็งามๆ ครับ ยาวพี่น้อง มาตัดออกก่อน สำหรับบางคนก็สิบ่มักครับ ข่าอ่อน มันหืนเพิ่นว่า สำหรับผมว่าแซ่บครับ ลมแฮงนะพี่น้อง บ่เผ็ดครับ กัดลูกโดดให้นำ มันลมแฮงเลย ลมพะโล้พะงานบ้านผม หอมมันนะครับ ข่าอ่อนๆ ปลาซิวแก้ว โอ้ย งามๆ ครับ ทอดเหลืองๆ ตำใส่เครื่องหลายๆ โอ้ แซ่บ พอดีเลยครับ <coughs> อันนี้ก็คำละหน่วย มะเขืออ่อนๆครับ เอ้า เข้าท่าเลยเด้อ คิดอยากโดนแล้วครับเมนูนี่ ไปพ้อปลาซิวแก้วพอดีอะ เขาเจ้าขายอยู่แถวอันนี้นะครับ เขื่อนปากมูลครับ มักคักพี่น้องเอ้ย <coughs> ผู้ลางคนเขาเจ้าว่ามันเผ็ด มันหืนนะบ้านเฮา
เต้นโลไม่ออก เอ้า เนี่ย ไม่ออกคือเพิ่นตี
ผัดลูกโดดลงไปหลาย เผ็ดแน่นะครับพี่น้อง บ่ายเข้ากันได้เรื่องแนวเนี่ย หอมๆหวานมันครับ เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดคำเข้าซี่องถงนะครับ แล้วเอาลงป๊าดนะ เหงื่ออะไรอ่ะ แซ่บสะใจนะครับ สมคิดอยากพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆอ่อนๆครับ ถึงมันสิอ่อนแต่มันมีความเผ็ดของมันอยู่ครับ ในโตของมัน คำบักใหญ่ ดีขนาดเลยพี่น้อง ป่นผงๆ ปลาซิวแก้วนะครับ เอามาทอดซะก่อน เฮาจะมาตำใส่เครื่อง ซุมพริกหอมกระเทียมนะครับพี่น้อง แล้วก็เอามากินกับข่าอ่อน เดี๋ยวว่า โอ้ย เบิ่งนะ มีแต่หัวใหญ่เลย เดี๋ยวจั่งว่ากันอีก สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องนำเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับบ่าววีฟรีสไตล์นำแหน่ ให้พี่น้องกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนำแหน่ สิได้หาคลิปดีๆ มาลงให้พี่น้องได้มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ป่นปลาซิวแก้ว ขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ